ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ ตำรวจดีที่ควรเชิดชู กับไร้คุณค่าที่มองเห็น ข่าวกระทบกระเทือนจิตใจในวงการตำรวจแนวบทเรียนที่จะต้องมองหาความบกพร่อง ส่วนใดควรจะต้องทบทวนให้เกิดมาตรฐานในสายตาตำรวจด้วยกันบ้าง ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของท่าน พันตำรวจโทกิตชน จันยรม รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสน.ท่าข้าม ถูกยิงเสียชีวิต ขณะปฏิบัติหน้าที่นำตำรวจเข้าระงับเหตุ พ่อคลั่งจับลูกสาวเป็นตัวประกัน ตำรวจภายใต้การนำของท่านรองใช้เวลาหลายชั่วโมงผ่านไป พยายามพูดจาหวานล้อมและหาช่องทางเข้าไปช่วยเหลือลูกสาว เสียงปืนก็ดังขึ้นติดต่อตลอดเวลา ในที่สุดท่านรองพร้อมลูกน้องบุกเข้าไปเพื่อช่วยเหลือเหยื่อ กระทั่งลูกสาวหลุดจากมือพ่อวิ่งออกมา คือจุดสำคัญที่ท่านรองกระชับพื้นที่นำลูกน้องหวังจับเป็น เสียงปืนที่รัวใส่เป็นชุด กระสุนนัดหนึ่งถูกจุดสำคัญท่านรอง ขณะที่วิ่งเข้าไปใช้เกราะกำบังเพื่อปกป้องลูกน้อง ท่านเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุ พร้อมกับผู้บ้าคลั่งคนนั้นเป็นข่าวสะเทือนใจไปทั่ว แม้ท่านรองจะได้รับความดีความชอบเลื่อนยศพลตำรวจเอกตอบแทนกับเงินช่วยเหลืออีกจำนวนหนึ่ง ก็ยังไม่คุ้มกับชีวิตตำรวจคนหนึ่ง ที่ผ่านศึกสงครามการสู้รบในพื้นที่3จังหวัดภาคใต้มาอย่างโชคโชน บทเรียนทั้งหมดที่ผ่านชีวิตของท่านมา ก็ยังจะต้องนำมาขยายให้กว้างมากขึ้น ด้วยความรอบคอบระมัดระวังกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่อาจพลาดพลั้งได้เสมอ ท่านคือตำรวจน้ำดีคนหนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้ทุกคนศึกษาเรียนรู้ไว้เป็นบทเรียนต่อไป กับข่าวที่ไร้เดียงสาในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจที่มองเห็นภาพชัดเจนบนสน.ยานนาวา พวกเขารับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น จึงรีบไปลงที่เกิดเหตุ ปรากฏว่าเห็นคนขับนั่งหมดสติในที่นั่งตำแหน่งคนขับ หลังจากไปชนกับรถข้างเคียงหลายคัน ตำรวจจึงนำไปสน.เปิดประตูรถเอาคนหมดสติออกมานั่งรอการสอบสวน นานกว่า3ชั่วโมง อ้างว่ารอให้ส่างเมา กระทั่งครอบครัวมาแจ้งกับตำรวจว่าสามีไม่เคยดื่ม เขาเป็นคนป่วยขอให้รีบส่งโรงพยาบาล ช้าไปแล้วถึงมือหมอก็หมดสติ จากเส้นเลือดในสมองแตก ก่อนถึงมือหมอช้าไปหลายชั่วโมง มันคือบทเรียนที่ตำรวจรู้กันซ้ำซาก ไม่ใส่ใจในการทำหน้าที่ด้วยความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ เกิดขึ้นในความไร้เดียงสาในหน้าที่มีปรากฏทั่วไป ความรับผิดชอบกับความไม่รับผิดชอบเกิดจากความเห็นแก่ตัว ไม่สมศักดิ์ศรีคำว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แม้แต่น้อยนิด ตำรวจประเภทนี้ไม่เคยใส่ใจ ในบทเรียนที่นำไปสู่คุณธรรม เพราะพวกเขาถนัดเรื่องตำราโจรมาใช้กับประชาชน สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน